สิบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยังภควาสเกสุวิหารติกาปิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเขนัสทิงปันจามเตหิภิกุสัเทหิสัพเทหิวารหันเตหิทัสสหิจโรกาถาตูหิเทวตาเยปุเยนสันนิปติตาหุนติ พระขวันตังทัสสนายาภิกขุสังคันจาทโคจาตุนังสุทาวาสกายิการนางเทวนางเอตตาทโหสิอาจังโคพระกวาสเกสุวิหารติกาบิดาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปันจามเตหีภิกขุสเตหิสะเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจโรอกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติ คาวันตังทัสสนายะภิกขุสังคันตยันนูนามยัมปิเอนะภควาเตโนก็สังขะมยามะอุปสังฆะมิตวาภควโตสันนิเกปัตเตกะถาภาสัยะมะเตอะทะโขตาเทวตาสยัตถะปีนามะภะละวะปุริโสสัมมินทิตังวะภาหังกะสารายะปะสาริตังวะภาหังสัมมินทายะเอวะเมวสุทาวัสสะสุทิเวสุอัตรหิตา พระวัตโตปุรัตโตปาตุระหังสตาขัตคตาเทวตาพระปวันตังภิวาเทตวะเอกมันตังทั้งโสเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระวโตสัญญิกีมังคาทั้งอภาสิมหาสามโยปาวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธมาสมยังทกิตายวา อัปปาราชิตสังคันเตอตะขั้วปราเทวตาภควโตสันิเกยีมังคาทั้งอภาเสตัตระภิกขโวสมาถังสุจิตังอัตโนโชกามังสุสาราทิวเนตาในขะเหตตวาอินทิยานิรลขันติปันทิตาเตอตะขั้วปราเทวตาภควโตสันิเกยีมังคาทั้งอภาเส เชตวาขีรังเชตวาปรีฆังอินทขีรังโอหัตจามเนชาเตจัดันติสุทาวิมาราจขุมตาสุทันตาสุสุนาคาเตอัตขั้ปราเทวตาพระขโตสันิเกอิมังคาทั้งอภัสยเยเกติพุทธังสระนังคาตาเซนาเตคามิสันติอปายะปุมินปะหายามานุสังเถหังเทวกายังปริปูเรสันติเตอัตขั้วพระกวาปิคั้วมันเตสีเยโพเยนะภิกขเวทัสสุโรกัตทุสุเทวตาสันิปติตาหุนต แต่ถ้าข้าตังทัศนายะภิกุสังำคัญใะเยปิเตภิกกเวให้สุงอัตติธรรมธานังระหังโตสมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกันตานังเอตตาปรมาเยวะเทวะตาสันนิบาติตาให้สุงใสยะทัพปีไม่ห้างเอตตาละหิเยปิเตภิกกเว พาวิสันติอนาคตมัรฐานังรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสมปีพระวันตานังเอตาปรามาเยวเทวตาสันนิปติตาพาวิสันติสยาทาปิไม่แหงเอตาละหิอาจิกิสซามีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิสซามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนารถสารุกังมาสิกโรธาพาสิสซามีเตเอวัมพันเตติโคเต อีกคู่พระกวาตัวปัจจัสมุขระกไยตะระตุโจะ สีโรกามโนกาสามียถาภพมิมาตถสิตาเยสิตาเกิดครับพลังบัหิตตาสมาหิตาปุถุสีห์หวสันนีนาโลมาหังสาบิสัมพุโนโอทาตัมนัสสุทาวีปัสสนามนาวิลาภโยปัญจรสติยตุวะเวนิกาปิลาวัฒเวตาตัวมันตยิสัทวาสาวกเกศสันิรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาธาพิกบวเตจจาตัปมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมโนสานัสสันังอภิเกสัตมัพพุม สหัสังอัตถสัตตริงสัตตังเอเกสหัสานังอมนุสสานมัทธสงอเปเกนันตมัทธัคุงทิสาสัพพาพุทธาหุงตันจะสัพพังอภิญญายาวาวาคิตวานะจะภูมาตะตัวมันทยสัทธาสาวะเกสาสนีระเตเทวกายภิกันตาเตวิชานาภิกวเยโวหังกิติสามิกระหิุปุโสสัตตสหัสวายคมากรวัฏฐวอิิมันโตสุติมันโตวนะมันโตสัสสโนมมาาภิกามุง อีกคู่หนางสมิติงว่านางชาสหัสหิมาวตาญะฆานานตะวันนิโนอิที่มันโตสุติมันโตวันน้มันโตสัสสิน โมทมมนาภิกามงพิกขุนางสมิติงวนางซาตาคิราติสหสายะฆานาตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันนวันโตสัสนโมทมมนาภิกามงคมภิกขุนางสมิติงวนังอิเจเตเศรักรักษาสหัสายะฆานาตวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันนวันโตสัสนุโมทัมนาภิกามง พี่คูนางสมิติงว่านางคุมพี่โรราชาไคโกเวปุลสานิเวศนางเพยโยนางสัตตสหัสสังยากฆ่านางปยยรุปาสติกุมพีโรราชาไคโกโซปาคาสมิติงว่านางปุริมจัตทิสราชาท่าตระโทษประสาสติคันทัพนนงอธิปฏิมหาราชยสสิโสปุตตาปิตัสสพพะโวินธนามามหาปราอิทิมัตุสุติมตัตวันนาวันตสัสิโนโมทามนาพิการมงพี่คูนางสมิติงว่านางททกินจัตทิสราชาวิรุนละโหตประสาสติคุมพันธานางอาิปติ มหาราชายสัสิโสปุตตาปิตาสาภาโวินทนามามหาพลา ที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสนุโมทามานาภิกษามุงภิกุลนังสมิทิงวะนังปัจฉิมันต่าทิสร้างราชาวิรูปคู่ปัสสะสตินาคานังอธิปฏิมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภารายที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสนุโมทามนาภิกษามุงภิกุลนังสมิทิงวะนังอุตารันจาทิสร้างราชากุเวโรตับปัสสะสติยาขานังอธิปฏิมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภารายที่มันโตชุติมันโตวันนาวัน ตัวสสินโมธามานาพิกรรองค์พี่คู่นางเสมิติงว่านางปุริมาธิส้่งทัาตรอะโทษทกินในนาวิรุณหกโบัจชิมินาวิรูปักโคกูเวโรตรังทีสร้างจัตตารเตมหราชาสามันตาจตุรทิชาทัทธัลมาณาทั้งสูวานีกาปิรวัตเวตเตสังมายาวิโนทาสาคูวันจานิกาสธามายากุเตนทูเวเตินทุวิภูจจวิภูโตสหจันทโนกรมาเซทอดจากินุขันทูนิขันผู้จะ ปาเนโรโทอปมมันโยจัเทวสุโตจามาตริจิตตเซโนจัคันทับโนโรราชาชโนสพโพอาโคปันจสิโคเจวติมเโรูสุริยวัชชาสเเอเตจันเยจราชาโนคันทับภาสหราชุพ โมทามานาพิกามุงพิโคนางสมิติงวะนางอัทธาโคนาพัสสนาคาเวสาราสหัตติกากัมพรัสตระอาคูปยาคาสหายติพิยามุนาทตะราทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวันนมหานาโคโซปาคาสมิติงวะนางยีนาคาราเชสหัซารันติทิพาวทิชาปกิวิสุทธาจักกเวหายาสาเตวันมะชาปตา จิตตราสุปันนาอิติเตสานามังอภัยยันตธาคะราชานามาสีสุปันนาโทเขมามกาสสีพุทโธสัทธาหิวาจาหิวปัทวายันตนาคสุปันนาสรนมกังสุพุทธังชิตาวชิหัตเทนะสมุททางสุราจิกตา ตโรวาสวาสเซเตที่มันตัวยสศสินุการละกัญชามห้ผิสมาสุราธานเวคาซาเปปจ,จิติติสุจิติจัะหาราโทนมมจิสหสัสตานจับริปุต,ตานังสพเพเวโรจานามากาเสนในหิตรวัปริงเส้นนางราหูผัธ,ธามุป,ปาข้ามงสมโยธานิพัธธานเตภพกุนังสมิติงวานางัง <c oughs> <c oughs> อาโปจัตเทวาปัทวิจัตเตโชวโย,ยวตธาหมุงวันุนาวันุนาเทวะโซมจยศสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสนนทาเซเตธาสถากายาสเพนานาตตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันาวันโตสัสนุโมทมานาภิกามงภิกขุนางสมิติงว่านัง เวนฑูจะเทวาสห a รีจะอาสาม a จะทุเวยามาจันทสุเปนิสาเทวาจันทมาโคปุระกิตาสุริยสุเปนิสาเทวาสุริยมาโคปุระกิตานักขานิปุระกิตาวาอาคูมันทาวลาหะกาวสุนาวสุโวเศโทสกโกปะคาปุริยทัตโททัสเสเตทัสทะกายาสะเพนานาตตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสินโมทัมานาภิกามุงอิควณังสมิติวะนางอัทธาคคสาโคเทวาจารมาคีสิการิวะ อริตักกาจารโอชาจารุมาปุพานิภาสีโนวัรุณาสหธรรมชาจัจจุตตาจาริชะกาสุริยะรุจิราอาควอาควอาสวาเนสีโนทัสเสเตทัสแทกายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนามันโตสสิโนโมทามาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สัมมานามหาสัมมานามนุสามนุสุตมะคิทธะปทูติกาอาคูอาคูมโนปทูติกาอาทาคูหารโยเทวเยจโรหิตาวาสิโนปารัคามหาปารัคาอาคูเทวเยสัสสินทัศเสตทัสดหกายาสเพนานาตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวันหนามันโตสัสินุโมทัมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาระกไหยาบปาโมฆะอาคูเทวาวิ ปิจักขนาสัทธามตหรักาฌามีสกาจายัสสิโนทนะยังอาคาปชนโนโยติสาพิวสติทัศเตทะสัทธากายาสเพนะนาตวันนิโนอิทิมนโตสุติมันโตวันนวันโตสัิโนมทามนาภิกามุงภิกขูนางสมิเตงวานังเขมิยาตุสิตายามากาตกาจายัสสิโนสัมพิตการามาเสทาชุตินามาเถออสวานิมมานรติโนอาคูอัทธาคูประนิมิตาทัศเตทะสัทธากายาสเพนะนาตวันนิโนอิทิมนโตสุติมันโตวันนวันโตสัช นโมโมทัพมาาภิกามโมพขกคู่นางสม,มิติงวะนางสาทเทเตเทวานิกายาสัพภพนานาตะวันนิโนนามาณวเาะเยนาอาคันชุ่งเยจันเยสัิติสาสะหะ ปาวุธาชาติมาคีรังโอคาตินนามาณาสวังทะเคโมคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามหามาปรามาโตจับปูไตทิมัตโตสหัสนังกุมารโอติโสจาสโสปะฆาสัมิติงวะนังสหัสสาภามามาโรกานางมหาภมามาพิทิตติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยัสสิโสท่าเสถายสราอุปเจกาวสุวติโนเตสั้นจากมัตโตอาคาหะนิโตปานิวานิโตเตจังสเปยพิกันเตสินเทเทเวสุภามหามเกมาราเสนาพิกามีปัสสะกันหาสม ที่ยังเอตักขันหาตักพันท่าาราเกนะพันธมาตุวะสามัญตาปิฎวาเดถามาโวมุจิตะโกจินังอิติตธรรมะห้าเสโนกันห้าเสนังอเปสเยปนินาตระมหาจัสรังกตวานอเพระวังยัทธาปุสโกมีโกทนานโตสวิชุโกตถาสุปิจุทาวติสังขุทวนสยัามเสตันจัสพังอภิญญายาวะากิตวานาจักขุมาตัตัวมันจะยิสัทธาสาวะเกสัสเสนรเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกกวเตจจอาตตาปมากรุงสุตวะปุถะสัสส สันนวิตารเกเห่งปัจจังมุณสังโรมาปิอิงเชยงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกัเตชนสุตาติ